ก็ยินดีที่จะทำ ฉันบอกตรงๆก็ได้ เอาตามที่ใจเธอต้องการว่าในใจเธอไม่มีฉันอีกแล้วเท่านั้นเอง จากการหายไปของฉันมันมีสำหรับ
ครับก็วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการเล่นโซโล่เพลงยินดีที่จะทำนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งก็ขอมานะครับ ก็จะเล่น เป็น guideline ให้ลองไปฝึกแกะกันดูนะครับ เพลงผมไม่ได้ drop สายเหมือนต้นฉบับนะครับ ผมปรับคีย์จากแอปพลิเคชัน เพิ่มเป็นอีกหนึ่งคีย์นะครับ ก็เริ่มเล่นที่ สาย สองนะครับ ช่องที่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่นช้าๆทีละประโยคให้ฟังแล้วก็ลองแกะตามนะครับ สิบ ช่องที่สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง แล้วก็สิบ แล้วก็สิบสองสายหนึ่ง เราเล่นช้าๆพร้อมกันครับ ต่อมาเล่น ประโยคต่อเนื่องกันนะครับ ลองเชื่อมกันดู ต่อมา เริ่มเหมือนเดิมนะครับ ช่องที่สิบสายสองเหมือนเดิม แล้วก็ถอยมาที่ช่องที่เจ็ด อ่า เดี๋ยวเรากลับไปเล่นตั้งแต่ประโยคแรกดูนะครับ แล้วก็สไลด์จากช่องที่เจ็ดมาช่องที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ถอยมาที่ช่องสิบสอง เน้นฟังแกะให้ได้ตามเสียงนะครับ ต่อมาเริ่มเหมือนเล่นรอบแรกครับ แล้วก็มาเล่นที่ช่องที่ สิบหกนะครับ แล้วก็สิบเจ็ด แล้วก็สไลด์มาที่ช่องที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สไลด์ดึงกลับ แล้วก็กลับมาที่ช่องสิบสี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สิบเก้า สิบเจ็ด แล้วก็สิบสี่ ให้เล่นประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกเลย เล่นประมาณนี้สไลด์ แล้วก็สไลด์เข้ามาช่องที่สิบหก ด้านซ้าย เขย่านิดนึงนะครับมาให้ได้เครื่องเสียงก็จะประมาณนี้ เราเล่นช้าๆพร้อมกันนะครับ ก็คือการสไลด์การดันสายนะครับ ก็ เล่นตามความรู้สึกตามอารมณ์ของตัวเองนะครับ บางคนก็จะเล่นอย่างนี้ได้ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ หรือจะเล่นตั้งแต่แรกๆแบบนี้ก็ได้ ก็ตามความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อเพลงนั้นๆนะครับ ก็ลองใช้แล้วก็นำไปเล่นดูนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ